สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ้ย
สวัสดีครับ
<laughs> เริ่มเลยขั้นแรก
กินค่ะป้าจาง
เฮ้ย
เลิศดุ
เป็นพยาบาลแล้ว
เอ้า
เออ
เฮ้ย เอานะ
เดี๋ยวก่อนดูแม่แม่หอบอะไรมาขนาดนั้นน่ะ
โอ้โห
เลิศ
เอาพอไหมทุกคน
ยัง
อย่างเซรั่มบำรุงผมไม่ใช่สิเซรั่มผม
ตกหนักมาก
เซรั่มปลุกผม
เซรั่มผมเหรอ
ใช่
แต่ผมเราด่าขนาดนี้
เอา
ก็พูดไปเรื่อย
ด่า
เริ่มเลย
แต่งเลยไหมคะพี่หอม
โอ้โห
อ่ะอ่ะ
ชงเข้มมาก
ลอรีอัลลอรีอัลกับ
ครับผม
ครับ
เซรั่มตัวนี้อ่ะ
ก็
ครับผมก็
เอ่อ
L'Oreal Professional ครับผมอ่า
Serioxyl Advanced Serum แล้วก็จริงๆก็อยากจะฝากไว้ด้วยเพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมาก
ใช่ครับผม
แล้วเราก็ได้ได้ใช้จริงๆ ผมมาใช้ตั้งแต่ครั้งแรกผมชอบมากเลยนะเพราะว่าเพราะว่าอย่างเส้นผมผมบางทีมันมันเรียบเรียบเกินไป
จริงฮะ ครับผม อ่า
แล้วเราเราใช้แชมพูอันเนี้ย
มันต้องการ
มันทำให้การแบบยกโคนมากขึ้นแล้วก็พร้อมใช้เลยทันที
อืม มี volume อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเอาจริงๆการการบำรุงผมก็สำคัญนะครับผมใช่
อืม ครับ ใช่
หลัก
ใครที่มีปัญหาเนี่ยก็คือต้องต้องรีบรีบบำรุงไว้ก่อนเส้นผมสำคัญมาก
ใช่ครับ และแล้วเจ้าตัวเอ่อ Serioxyl Advanced อันนี้
เซรั่มซิลอ่ะฮะ
เอ่อทำให้ผมไม่มันด้วยใช่ครับผมสำคัญมากครับ
ใช่ สำคัญมาก จริงดีมากเลยอยากให้ทุกคนได้ลองกันนะครับ
จริงครับ
อย่างเราเป็นนักแสดงนี่มันต้องทำผมทุกวันเนาะ
ครับ
เยอะมากพี่
เออมันต้องดูแลเส้นผมกันกันยังไงอ่ะ
ครับ อย่างของพวกผมมาเล่าให้ฟังก่อนว่า
ครับ
เราโดนหนีบกันบ่อย
อืม
โดนไดร์บ่อย
อ่า
ครับ
โดนสเปรย์กันเยอะ
จริงฮะ
เออ
ผมมันก็เกิดการเสียได้เพราะว่าแล้วยิ่งอากาศประเทศไทยร้อนอีก
ใช่ ใช่มลภาวะก็
หลายๆคนน่าจะ เจอปัญหาแบบผมมันบ้างแล้วก็แบบผมแห้งแตกเสียบ้างอะไร
อืม ใช่ครับผม ระหว่างวันแบบบางคนใช้เซรั่มแล้ว
อ่า
อ่ะผมมันอะไรอย่างงี้ก็มีแต่ว่าตัวเนี้ยหมดปัญหาแน่นอน
ใช่
อ่า
ครับผม
ใช่ครับ
เซรั่มซิลช่วยคุณได้
ช่วยคุณได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
เออจริงเราทุกของของคุณก็ต้องลองใช้กันแล้วใช่ไหม
ได้ครับเพราะเพราะว่าทาง L'Oreal ได้ส่งมาให้ใช้
เออเป็นไงบ้างอ่ะกับการการได้สัมผัสการใช้จริงๆ
ผมชอบนะแบบชอบชอบจริงชอบทุกอย่างเลยทั้งกลิ่นเองแล้วก็แล้วก็เอ่อความรู้สึกที่เราได้สระ
ครับผม ชอบมาก อืม เอ่อ ครับผม
จริงมันเย็นแล้วเราชอบอะ
เออ มันมันมีทั้งแชมพูแล้วก็มีทั้งเซรั่มด้วยเนาะ
ใช่ ชื่น
เออ
ครับ
ใช่ครับผมดูแลครบจบเลยครับผมชอบมาก
ใช่ ยังไงต้องฝาก L'Oreal ไว้ด้วยนะจ๊ะรักมาก
ใช่ครับ จริงอย่างผมเนี่ยเต้นเต้นทั้งวันเลย
เต้นทั้งวันแล้วเป็นไง
เออแน่นอนยังไง
ฉีดเซรั่มแล้วผมไม่มัน
อา
เออ
ผมนี่โซโล่กีตาร์
ครับ
ผมไม่มันโอ้ยเฮ้
ครับผมไม่มันก็แห่ซึมเลยอะไร
เออเออ
โอ้มีไหม
เอา เอา เอาฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อย
จริงครับ
ครับ
เอา เอาฝากก่อนค่ะแม่แม่ใจเย็นแม่ใจเย็น
อ๋อ อ่ะครับผมก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับผม
ครับ
Serioxyl Advanced Serum นะครับผม
ครับผมแล้วก็ฝากบูธ L'Oreal ไว้ด้วยนะครับก็จริงๆก็มีหลายหลายหลายโซนมากๆให้ให้ลองมาเช็คกันได้นะครับ
ใช่ นี่อย่างมีสแกนหนังศีรษะก็มีด้วยนะครับผม
ใช่ให้เรามาตรวจกันได้ยังไงก็ฝาก L'Oreal Professional ไว้ในดวงใจทุกคนด้วยนะครับ
ครับผมฝากด้วยฮะ
อ่ะมาค่ะเอางานคู่กันค่ะวันนี้มากับผลเลยค่ะลูก
จริง
ครับ
จริงๆก็โอ้โหเห็นพี่ๆแฟนคลับแบบทุกๆคนมายืนรอกันแล้วแบบตากฝนด้วยเป็นห่วงมากจริงๆก็
ใช่ จริงฮะ
ก็อยากให้ take care เหมือนกันนะครับตอนนี้แบบดีใจมากที่ทุกคนรักเราขนาดนี้แล้วยืน
โอ้โห ใช่
เออ
รอตากฝน
ครับผม
ใช่
เลยเนี่ยตอนนี้
คือบางคนมาตั้งแต่เช้าก็มี
แปดโมงเช้าแปดโมงเช้าค่ะ
แปดโมงเช้า
แปดโมงเลยครับ
เออมาได้แปดโมงเช้ามารอที่ตรงนี้เลยอ่ะ
แปดโมง โอ้โหดีใจมากๆ คือ คือดีใจมากๆ ทุกครั้งที่มีมีคนมาหาเราครับผม
ใช่ กินข้าวกินปลาบ้างด้วยนะ
ใช่ครับ เป็นห่วงนะ
โอ้เป็นห่วงจริงแล้วฝนตกแล้วแดดออกอีก
เออ
ใช่ครับผม
เออแต่เขาเขาก็แบบว่าไม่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 หวั่นไม่หวั่นไม่หนีเลย
พอเห็นเออ ไม่พอเห็นบรรยากาศแบบเนี้ยที่แบบขนาดแบบฟ้าฝนไม่เป็นใจขนาดเนี้ยแต่เขาก็ยังแบบเออมา
เออเป็นกำลังใจให้เรา
ครับ ต้องขอบคุณมากเลยที่รักพวกเราได้ขนาดนี้แล้วก็
ใช่ครับ
support พวกเราขนาดนี้ครับ
จริงนะ
เพราะว่าถ้ามันทำให้ขนาดนี้มันไม่มันเกินกว่าคำว่ารักแล้วจริงๆต้องขอบคุณมากๆจริงๆที่ที่แบบ
ใช่ ที่ที่รักพวกเรามากขนาดนี้เอาจริงๆ
ขนาดจริงครับ
อยากอยากไปดูแลทุกคนเลยอ่ะ
เอ
เอ
อ่
อ
แล้วดูแล
า
เอางั้นมาดูแลพี่
พี่ไหม
ฮะ
แล้วดูแลพี่ไหม
อ่ะเดี๋ยวป้อนยาให้เลย
อ่าครับยังไม่สบายสบายดีอยู่
อ่า สบายดีอยู่
ครับ
แต่พี่ต้าร้อนนะคะมันมันแหวก
พี่ต้าร้อนไหมเอาแหวก
ครับ อ๋อ มันร้อนมากเลยครับ
แหวก
ไหนไหนต้าพี่ดู
ช่วงนี้
เออ
หน่อยสิมันร้อนมากไหมลูกเออเออ
อันไหนเปิดผมหน่อยสิ
แต่
มันอยู่ใกล้คนฮอตไงครับ
แต่ เออแต่วันนี้เหมือนว่าชุดแบบว่าเป็น
เออ อยู่ใกล้เลยนะ
อยู่ใกล้คนฮอต
เอาใกล้คนฮอต
เออ
ส่วนส่วนใหญ่ใครไอ้นี่กว่ากันคะ
ครับ
แบบฮอตอะไรอย่างเงี้ย
ฮอตกว่ากันเหรอ
ฮอตแล้วครับผม
ซานต้าครับเรื่องเหงื่อนี่ต้องเป็นซานต้าเท่านั้น
อ่า
ใช่ครับผม เรื่องความร้อนแรงก็ก็ผมเหมือนกันครับ
เออ
เออพี่ชอบเต้าอ่ะ
แต่แต่วันนี้ชุดวันนี้ก็ชุดคู่อยู่เหมือนกันเนาะ
ครับ
คุณคู่ครับวันนี้
เออชุดคู่เลยนะเหมือนกันเด้เลย
แหมของคุณก็แหวกไม่ธรรมดาเหอะโอ้โ
ไหนพี่เพิร์ดพี่เพิร์ดฮอตไหมคะ
อะไรนะครับ
ห
ฮอตไหมคะ
ฮอตนิดหนึ่งครับ
คือวันนี้ฮอตน้อยกว่าน้องนะคะ
จริงเลย
ไม่แต่เขาก็เขาก็แหวกเหมือนกันนะเนี่ย เอาจริงๆแล้วโอ้โห
โอ้โหแต่คุณนี่แบบ
เฮ้ยเอ้ยอย่าเปิดสิเออ
คือน้อยหน้ากันไม่ได้เลยเรื่องนี้
ผมติดละ
แต่จริงสไตล์เราเหมือนกันนะสไตล์เราสองคนคือคือเหมือน
อยากจะเล่า
ขายกันมาก
กันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือทุกอย่าง
ใช่ครับผม
taste เหมือนกันหมดเลยเลย
คือตอนนี้เรียกว่าแบบว่าความเหมือนของเราคือแบบ
ก๊อปร้อยครับ
เหมือนกันมาก
เออ
ซานต้าโตมาเป็นเพิร์ธ
เฮ้ยผมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเอาจริงๆเออ
อ๋อ
แค่เรียนรู้ในสิ่งที่ดีจากพี่บี้มา
จริง จริง
แต่ทุกคนจะบอกว่าต้าอย่าโตมาเป็นเพิร์ดนะพี่จูก็บอกว่าเอออย่าโตมาเป็นเพิร์ดนะ
ทำไม เป็นเพิร์ธแล้วมันไม่ดียังไงใช่ไหม
พี่ชายผม พี่ชายผมดีที่สุด
เออ
เออใช่ไหมล่ะพี่ชาย
เออเป็นไงล่ะ ใช่ใช่เลย
พี่มีอะไรให้ผมไหมหลังหลังไอ้
เออ เองก็ดีที่สุดเหมือนกัน
อ่ะ fan con นะ
อ่ะถามถึง fan con
fan con บัต
ครับ
congrats นะคะยินดีด้วยนะคะโซอา
รเออ
ขอบคุณ
เออโซ
ครับ
ครับ
เอาเร็วมากสองรอบเป็นไง
ได้นะคะ
เร็วมากๆ
บ้าง
เออ
ดีใจมาก
สองรอบเร็วมาก
กับกับกับที่บัตรมันโซเอาเร็วมากภายในสองสองรอบนี่คือเร็วสุดละเออ
ครับ ก็ดีใจมากเลยจริงๆต้องอย่างอย่างที่พูดไปว่าต้องขอบคุณที่ support เราแล้วก็ดีใจนะที่พวกเราได้ได้โอกาสนี้ต้องขอบคุณมากจี
ๆใช่
เอ็ม เอ็ม ที วี ขอบคุณพี่พี่ถาขอบคุณพี่สื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่
พี่ถา ใช่ครับผม
เริ่มกับพวกผมมาตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ซีรีส์ on เลยต้องขอบคุณขอบคุณมากๆจริงๆที่ support เราจนเรามาถึงจุดนี้ได้ต้อง
ใช่ครับขอบคุณมากๆครับผม จริง
ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีเพิร์ธแซนต้าวันนี้
ไม่มีพวกเรา
เออ
ครับ
ย้อนกลับไปตอนนั้นที่แบบว่าต้องแบบวันที่กดบัตรตื่นเต้นไหมคะ เพราะเป็น fan con ครั้ง
มาก พี่
ตื่นเต้นครับ
แรก
เอาจริงๆไม่ไม่
มาก
ลุ้น
คิดว่าจะหมดเร็วขนาดนี้ด้วยซ้ำ
เอาจริงเหรอเราลุ้นว่าจะไม่หมดด้วยเหรอ
จริงฮะตอนแรก ยังคิดว่าไม่หมดเลย
คิดคิดว่าไม่หมดด้วยเหรอ
หรอเอาจริงๆ
ใช่
ใช่
จริงอ่ะเอาจริง
จริงๆตอนนั้นอะความรู้สึกมันเป็นยังไงอะ
ผมก็แอบหวั่นๆเพราะว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ผมทำงานมาผมยังไม่เคยมีแฟนมีตที่เป็นแบบ
ครับ
เรียกว่าดังแบบนี้เลย
แบบเดี่ยวเลยนะ
ในไทยเลยฮะไม่เคยเลยถ้าแบบใครสังเกตเลย
อ่าอ่า
ใช่
นี่เป็นครั้งแรกด้วยกับต้า
ผมก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ก็ตื่นเต้นมาก
มากมากเลยครับผม
ก็ลุ้นว่าตอนแรกแบบเสียวว่าจะไม่หมดอะไรอ่ะนะฮะ
ใช่ครับผมเป็น
แต่มันสองรอบมันก็หมดเหมือนกันนะ
ตอนนั้นคุยกันยังไง
นั่นนะครับ
มันก็หมดคือหมดได้สองรอบอ่ะ
ครับผมก็หมดพอบัตรหมดแล้วผมทักไปหาพี่เพิร์ธเลยว่าแบบเฮ้ยพี่
เออ เออ
น่าจะยี่สิบสามสิบนาทีเองมั้ง
ดีใจ
ครับเออ
ใช่ครับผม
รอบแรกรอบสองอีกยี่สิบกว่านาที
แบบดีใจมากอยากทำโชว์ให้แบบ
ครับ
ออกมาให้สมกับที่ทุกคนคาดหวังใช่ครับผม
ตอนนั้นพอพอเขาประกาศว่าอ่ะสองรอบ
เขาว่า
ครับ
โซเอาคุยกันยังไงบอกกันยังไง
ครับ
ดีใจก็แบบหายเหนื่อยครับกับสิ่งที่ทำมาตลอด
ทักหาใครก่อนใครหาใครทักหากันก่อน
ทักต้าโทรมาให้ตอนนั้น
ตาโทรไปก่อนเมื่อกี้ตาเล่าแล้ว
เหมือนเหมือนเหมือนผมจะโทรไปใช่ครับผม
ต้าโทรมา
เออ
โทรไปโทรไปครับก็อยากโทรไปบอกว่าแบบเฮ้ยพี่หมดแล้ว
ถาม
หมดแล้วอะไรครับ
นะแบบดีใจใช่ครับผมก็อยากทำให้แบบมันดี
เออ
จริงๆ
ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ทำไมอยากทำให้ดีที่สุดอ่ะเราคิดยังไงแบบชอบหลักโชว์ของเรา
จริงๆก็อย่างในงานเนี่ยครับก็ทุกคนก็น่าจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆจากเพิร์ธแซนต้าและตัวตนเพิร์ธแซนต้าที่เอ่อพี่ๆแฟนคลับทุกคนยังไม่เคยเจอ
ครับ อืม ครับเป็นการขยายความ
ก็จะ ขยายความความเท่มากขึ้น
เออ
อืม
น่ารักอาจจะมีบ้าง
อืม
เอ่อหวานๆยังไงก็เนี่ยต้องลุ้นกัน
ครับอาจจะมีตลกมาบ้างอ่ะก็ไม่แน่ครับอ่า
ก็แน่นอนก็ไม่แน่
แต่ลุคของเราดูดูแล้วไม่น่าจะมีนะตลกอ่ะ
อุ้ยไม่แน่ครับไม่แน่นะต้องไปดูนะเรียนเชิญพี่ๆทุกคนด้วยนะฮะ
เอ้ยไม่แน่นะ จริงฮะ
โอ้ยพี่แจ็คมีอะไรจะถามพี่แจ็คถามหน่อย
ครับพี่แจ็ค
ร้อนไหมลูก
อ๋อ
ไม่ไม่หลายคนแบบมันจะมีแบบซีน
ครับ
สวีทอะไรอย่างงี้ไหมเออ
ครับ
เอา
ซีนสวีทเหรอ
ซีสวี
คือมันเป็น
ท
ดีอยู่แล้ว
fan con ครั้งแรกของเราไง
หวาน
คนก็อยากเห็นว่าเออ มันจะสวีทกว่างานปกติหรือเปล่า
เออ จาก เออ
โอ้ผมก็สวีทกับน้องทุกวันอยู่แล้ว
มันก็จริงนะมันธรรมดาอยู่แล้ว
แล้วเออ
ธรรมดาคืออะไร
<laughs> ครับ
มันต้องพิเศษกว่าเดิมค่ะต้า
พิเศษแน่นอนแต่ก็
อ่าพิเศษครับ
ก็เป็นเราเนี่ยแหละ
ได้ ก็เป็นเพิร์ธแซนต้าแบบอย่างเงี้ยแหละนะ
ครับ
แต่แต่ แต่กำลังคิดว่าซานต้าจะพาพี่เพิร์ธเต้นได้ไหม
เอ้ย
อย่า
อ่ายังไง
เอาจริงๆอ่ะผมก็มีแยบๆเขาอยู่นะ
เออ
อยากเต้นไหม
จริงผมทำทุกอย่างเพื่อน้องได้หมดเลยนะฮะ
เออ
เอ้
เติมจะไหมจะจะมีน้ำตาไหมคะ
ย
อะไรนะครับเอ้า
จะมีน้ำตาไหม
น้ำน้ำตาล
น้ำตา
น้ำตาน้ำตาเขาบอกจะมีน้ำตาไหม
น่าจะมีครับระหว่างระหว่างตอนเต้นอยู่เพราะบางทีอาจจะแบบ
เออแบบเบอร์เบอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเติม
โอ๊ยเติมน้ำตายังไงก่อน
น้ำตาน้ำตา
เราอะเติมน้ำตายังไงก่อน
น้ำน้ำ น้ำปลา
น้ำตา
น้ำตา
อ๋อน้ำตา
น้ำตา
อ๋อ
ตลกกันเราเนี่ย
พี่ก็อยากให้พี่ก็อยากให้ต้าเติมน้ำปลาให้เหมือนกันแหละ
เออ
เพราะว่าตอนนี้มันหวานเกินละ
เออ
เอ
เออ้
ย
เนอะก็ครบรสแน่นอนเออ
เบานะวะเรานะวะเรานะวะ
ก็แอบหวั่นๆอยู่เพราะว่ากลัวจะเสียทรงเหมือนกันนะว่าวันในงานอะไรเนี่ย
เรา
อืม
จริงๆก็ไม่อยากให้เห็นร้องไห้ไง
ทำไมอ่ะ
เออ
จริงเพราะว่ามันเป็นวันที่แบบดี
ก็
คนเกิดขึ้น
ที่สุด
จริงๆก็
กับวันนี้ผู้ชายญี่ปุ่นดีกว่า
เออกลัวอ่อนไหวเหมือนกันแต่ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปดูกันในงานว่าจะซุปไหวหรือเปล่า
เออ ครับ นี่ฮะ
ทุกวันนี้ไม่อ่อนไหวเหรอคะ
อะไรนะครับ
ทุกวันนี้ไม่อ่อนไหว
อ่อนไหวสิจ๊ะ
เอ้ยอ่อนไหวเพราะอะไรจ๊ะ
อ่อนไหวเพราะอะไรจ๊ะ ไปเรื่อยมาก
ตอบตอบกันไม่ได้เลยตอนนี้ แต่ว่าจริงๆก็เตรียมความพิเศษไว้ เยอะมาก
เยอะมากจริงๆก็ขน
ครับผม
มีอะไรที่แบบพี่เพิร์ธต้องแบบทำเพื่อคอนนี้ไหมคะแฟนคอนครั้งนี้ไหมคะ
มาหมดเลย ก็จริงๆพยายามจะจะแบบให้เป็นแบบหลากหลายแนวที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นเรามาก่อนครับซึ่ง
อืม
ถามว่ามีความยากไหมก็ยากมากๆเพราะว่าเป็นการ co คอนเสิร์ต
อืม
สองคนแบบทั้งทั้งโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เป็นครั้งแรกเลยแต่ก็พยายามจะใส่ความหลากหลายเข้าไปแบบที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน
อย่างเพลงนี้เราก็พยายามเลือกกันเองครับผม
ได้
ใช่
อ่ะ
ใช่แบบอยาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละจริงเลยครับ
อย่างเพลงเพลงอะไรบ้างอะคะต้า
เออตกลงกันได้ยังเรื่องเพลงเนี่ย
มีเพลงอะไรบ้างอะ
เออ
อันนี
นี่อ่ะ
้
ให้บอกชื่อเพลงไม่ได้ยิน
เออ เออ แล้ว
อ่ะ spoil แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมีเพลงคู่เราแล้วกัน
<laughs> spoil อ่ะ
อ่
อ่ะ
มีเพลงคู่เราที่แบบทุกคนชอบนะ
า
ใช่ครับผม
ได้ฟังกันแน่นอน
ใช่ครับผมแค่นั้นฮะ
เราต้องตกลงเราต้องตกลงอะไรเรื่องเพลง
ครับ
เราต้องตกลงกันยังไงเรื่องเพลงว่าอ่ะใครอยากได้เพลงแนวนี้ไอ้คนอยากทำโชว์แบบนี้อะไรเงี้ย
จริงๆคุยกันเยอะมากครับเรื่องเพลงนะ
ใช่ครับ ใช่เราเราคุยกันแทบทุกวันเลยเนาะช่วงช่วงนั้นอะ
ใช่ครับช่วงนี้ด้วย
ช่วงนี้ก็ทุกวันเหมือนกัน
ทุกวันเลยโอ้
เอา
เออ
ก็
เอาจริงๆนะคอนเสิร์ตเราเราแบบ
คิดกันเองหมดเลยครับเพราะว่าอย่างอย่างอย่างเรื่องเพลงเนี่ยก็เป็นคนเลือกเลือก
คิดกันเองหมด
อืม
กันเองทุกอันเลยแล้วก็เรื่องเสื้อผ้าเนี่ยครับ
ใช่ครับ อืม
ก็จะพยายาม
พยายาม
ไปถึงสไตลิสต์เสื้อผ้าเลยเหรอ
อุ้ย
สไตลิสต์อะไร
เราอ่ะ
ใช่ครับ
เนี่ยก็แบบ
นี่คาดหวังเลยนะว่าพี่เพิร์ธจะต้องใส่สีแบบโห
อยาก
อ่
จัดจ้านต้องมา
อ่
า
แล้วเพราะไม่เคยเห็
อ่า
า
นที่ไหนเมื่อกี้พูดไปแล้วว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเออ
เออถ้าอยากเห็นสีอะไรบอกไปสิอยากเห็นสีอะไรพี่เพิร์ธใส่สีอะไร
ใส่สีอะไรตาต้าพูดมา
อยากเห็นอยากเห็นสีดำอ่
อ่า
ไม่สีดำก็
า
ผมก็อยากเห็นเซนต้าสีขาว
ใส่ทุกวันอยู่แล้วเอาสีอื่นบ้างสิ
อ่า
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 อยากเห็นสีแดงอ่ะพี่
แต่เขาอยากให้ให้ให้ต้าใส่สีชมพูนะ
จริงครับ
แล้วเออเขาจะให้สีชมพูเออ
อยากผม เอาผมสี
อ่ะเน้นเน้นเมียวเหมียวเหมียวเหมียวให้
เอาผมสีชมพูได้แต่ว่าแต่ว่าพี่ใส่สีเขียวนะ
โอ้
อ่ะได้
เพื่อนน้องชายเป็นชมพูเขียวเนี่ย
อ้าวโอ้โห กีตาร์ก็ต้องมากับธนเบน
อ่า
อ่าอ่าได้เห็นแล้วชมพูเขียวเพราะ
Hello แซนตี้
เออ
ว่าเป็น digital footprint
ครับ
ครับ
เออ
ความหมายมากมายความหมายแซนตี้
หยุด
อย่าง part โชว์เราคิดยังไงฮะแต่แต่ละ
หยุดก่อน
part โชว์แต่ละ part จะมีกี่โชว์ฮะสำหรับ
อะไรนะครับ
คิดว่าจะมี part โชว์กี่โชว์ครับคอนเสิร์ตครั้งนี้
จริงเยอะมากนะพยายามจะใส่ให้ได้เยอะที่สุดให้ทุกคนได้คุ้มค่าบัตรที่ที่มากัน
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วก็อยากให้ทุกคนได้จอยกันมากที่สุดเลย
จริงก็เราอยากให้แบบครบทุกแนว
ผมเนี่ยแล้วก็จริงๆอยากจะบอกทุกคนนะว่าให้สัญญาก่อนนะคือแบบมาคอนเราต้องร่วมเต้น
อืม ต้องร่วมเต้นกับพวกเรา
สนุกกับเราจอยกับเรา
ใช่ครับผม
อ่ะมีเต้นแน่นอน
เตรียมนอน
แน่นอน
ได้เลยครับ
เออพี่เพิร์ธ step เต้นไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้เลเวลเรา
เราต้องโยกกันให้ ครับเอ่อพัฒนามานิดหนึ่งครับ
เนี่ย ครับเริ่ม
กับ
แบบพอโชว์ได้ครับ
ลองโชว์ดูลองโชว์ดู
เราเราเหลือเวลาอยู่ตอนนี้ก็พยายามจะเข้าห้องซ้อมทุกวันเลยช่วงนี้
เอ้ยยังมีเวลาอยู่ เริ่มเริ่มเริ่มตรงจังหวะแล้วใช่ไหม
เริ่มตรงจังหวะเพราะว่าจากที่ขาพันกันตลอดก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามีน้องใจน้องชายผมอยู่
ใช่ไหมล่ะครับ เออ อ่าแน่นอนผม support พี่
ก็คือ คุณครูให้คะแนนเท่าไหร่คะเท่าที่ผ่านมา
คุณครูครับให้เท่าไหร่ครับ
คุณคุณครูเอ่อความเต็มที่เนี่ยให้ให้ล้านเลยครับผม
อ่าความเต็มที่
ใช่ครับผม
แล้วสภาพขาในการพันกัน
เราให้คะแนน
สสภาพขาอาจจะต้องแก้นิดนึงเพราะว่ามันพันกันเยอะเกิน
ติดลบอยู่
แหม
ถ้าเต้นไม่ได้พี่ขอเป็นหมวดเซ็กซี่ได้ไหมคะ
อ่า
อ่า
<laughs> อ่า
ก็ไม่แน่เอาดี
อ่าอย่างในแอล แอล ก็ละลายอะละลาย
ละลายละลายละ
อ่า
เออ
ลายเก็บไปก่อน
ได้ไหมพี่เพิร์ธได้ไหม
ก็คือทุกอย่างเราชอบ
คุยกันไปเรื่อย
อะไรนะแบบแบบ hot hot
เอ้ยเขาชอบนะเขาชอบแบบเออ
ชอบผมชอบเซ็กซี่ Your baby อะไรนะ
เออ
อะไรนะ จริงๆก็ กินน้ำผึ้งนะ
ครับ อืม <laughs> มีน้ำผึ้งมะนาวบ้าง <laughs> คือ ไม่ได้ซ้อมร้องเพลงจนจนเจ็บคอนะคือเถียงกับพี่เขาจนเจ็บคอเลยแหละ
เราต้องเถียงอะไรกันด้วยเหรอ
ก็เห็นยอมกันตลอด
จริงๆผมชอบชอบตีกับตาต้าหมายถึงว่าตีกันแบบเล่นๆแบบไม่ได้ไม่ได้ทะเลาะกัน
จริงเหรอ
เดี๋ยวนะ
จริงผมชอบแซวเขา
ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นตีกันนะ
แซวเขาแต่เขาก็มาแซวผมเป็นน้ำเป็ด
อ่า
อ่า
เพราะเขารู้ว่าแบบผมชอบเป็นเป็ดเลยก็บอกน้ำเป็ดผมก็แซวเขา Hello แซนตี้คิตตี้
เออ
อ่า
อะไร
เวลาเวลาตีกันยังไงเราเถียงกันเหรอหรือยังไง
อะไรอะ
เถียง
ไม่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 
เถียง
ชอบแกล้งกัน
เออแกล้งกันเฉยๆครับผมเล่นๆสนุกสนุกครับ
แกล้งกันอ๋อ
ไม่ใช่แค่เถียงกันสองคนด้วย
เออ
ไปเถียงกับเพื่อนด้วย
จริง
ได้ข่าวว่าไปตีกับทั้งพี่จูทั้งเอสเลย
จ
โอ้โหู พี่พี่จูจู
จูจู
อืม
ล่าสุดไปเชียงใหม่มานี่
ไปเชียงใหม่มา
เออ
เออหวาน
จริงเรา
เขารอเขาเดิน
หวานเกิน
เราไป
ตามรอยเธอค่ะ
หวานเกินหวานเกิน
ใช่ บอกแล้วบอกให้ให้บอกก่อนไม่ยอมบอกก็คืออีกวันหนึ่งจะไปเลยแล้วก็โทรมาหาเลย
จริง
เออเพราะพี่จูเขาบอกว่าต้าชอบอวดไง
เออ ครับ
พี่จูเขาบอกว่าต้าชอบอวดเขาเขาก็เลยต้องไปหน่อย
ไปหน่อย
ไม่ไม่เคยอวดเลยครับผมเอาจริง
อ๋อเอาละ
เบอร์เอาได้สิ
ๆฮะ
เขามองไม่เห็นหรอก
กระดาษ
ทิมตาไปหมดแล้ว
เต็มกระเป๋าแล้ว
ไม่ใช่จริงๆคือให้ให้เช็คจริงๆไม่ใช่เพราะว่าน้องมองไม่เห็นค่ะ
เออ
ขอบคุณครับ
<laughs>
อันเมื่อกี้มียุงเหรอ นั่นแหละ อืม
ไม่ไม่พี่เพิร์ดอุ๋งต้าปกติต้าลองอุ๋งพี่เพิร์ดดู
พอใจแล้วนะพี่แจ็ค
อ่า
อ่าเออ
ไม่เห็นอ่ะไม่เห็นเห็นเลย
โอ้โห
โอ้โห
ใกล้ขนาดนี้ยังไม่
อ่ะอุ๋ง อะไร
เอ
สนุกแน่นอนครับผม
อ
เอ้าโหนั่นน่ะสิจริงๆก็
โอ้ไปส่งไหมไปส่งไหม
อะไรนะฮะ
เหมารถเมล์ไปส่งไหมครับ
อืม
จริงๆเป็นห่วงมากๆเลยนะครับผมใช่อยากให้แบบกลับบ้านไปก็อย่าลืมกินยากันนะครับผม
เป็นห่วงมาก กินยาด้วยเพราะว่ายืนตากฝนกันนานมากเลยรักมากขอบคุณมากต้องดูแลตัวเองกันด้วยทุกคนนะฮะอย่าเพิ่งแบบ
ใช่ ใช่ครับ อืม
เอาเรื่องอะไร
ต้องรักตัวเองด้วย
อุ้ยเธอจำเรื่องปอนมา
บอกทุกงานเลย
จริงฮะ
เป็นห่วงเป็นห่วงจริง
รักพวกเราเราต้องรักตัวเองด้วย
ข้ามข้ามเออพี่พี่เพิร์ส Scarlet ไปถึงไหนแล้วสำหรับ
Scarlet ตอนนี้ก็จริงเริ่มเข้าสู่ fitting ครับ fitting นี่คือหลายรอบมากเอ่อด้วยด้วยแบบเอ่อชุดมันมีความแบบซับซ้อนแล้วก็ทีมงานอยากออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ช่วงนี้มีมีเวิร์กช็อปอยู่ครับแล้วก็ใกล้แล้วอีกไม่นานน่าจะใกล้เปิดกล้องครับทุกคนน่าจะได้ได้ดูกัน
อ่า อ่า
อืม
ที่เหมือนโปรเจกต์ใหญ่ที่แบบว่าทุกคนทุ่มกันมากแต่นักแสดงแต่ละคนทุ่มกันมากสำหรับ
ครับ ยิ่งใหญ่มาก
part ของพี่เพิร์ธเป็นไงฮะ
จริงๆก็แอบกดดันเหมือนกันคือแบบทุกคนในเรื่องนี้คือพยายามจะตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดเพราะว่าเป็นเป็นโปรเจกต์ที่เราคาดหวังกันมากแล้วเราก็ตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุด
ชายเพิร์ธ
อย่างเมื่อช่วงก่อนนะคะ
อย่าง
ครับ
ที่เขาที่แบบเขาแบบโชว์แล้วพี่เพิร์ลก็โชว์เหมือนกันว่ามีซิกแพคอันนั้นคือเป็นแคมเปญของ
ครับ
Scarlet Heart
Scarlet Heart ก็จริงๆเขาก็อยากให้มันมีแบบกล้ามหน่อยแบบเป็นคนแบบเขาเรียกว่าคนโบราณหน่อยคนแบบย้อนยุคหน่อยอะไร
อ่า
เออเออ
อย่างเงี้ยก็ เราเป็น อะไรสักตัวหนึ่งในในนั้นมันก็ต้องแบบมีกล้าม
ไหนไหนก้าวไปถึงไหนแล้วก้าวไปถึงไหนแล้ว
อ๋อแสดงว่าต้อง
ไม่แล้วคือพอไป
ก้าวไปถึงไหนแล้ว
ตอนที่ไปเวิร์กช็อปนี่คือ คุณชายทั้งหมดคือนี่ยังคะ
เริ่มมีนะคือแต่ละคนเขาเรียกว่าแน่นมากอย่าง
ให้เออ
อ่า
ภูวินเองพี่เอ่อพี่วินก็โอ้โหตัวใหญ่โคตรเลยโฟร์ก็ก็เริ่มหนาแล้ว
โอ้โหที่สุด
เออ
อืม
แต่ละคนก็มากัน
เออ แล้วพี่เพิร์ดเป็นไงหนาหรือยัง
เพิร์ธก็เริ่มตามมา
หนา
หนาหรือยัง
เริ่มเริ่มนิดหนึ่งครับดีมีเทรนเนอร์ส่วนตัวเขาคอยแนะนำ
เริ่มนิดนึงเลย อ๋อนี่เขาเป็นเทรนเนอร์ให้เราเหรอ
เฮ้ย
เทรนเนอร์ใช่
ไหนห้องน้ำไปทางไหน
ห้องน้ำไปทางนี้
เออ
เนี่
แล้วก็ไป
ย
มันไม่เห็นพี่ต้ามันมีสูตรมันไม่เห็น มันไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมลงให้ดูนะเดี๋ยว
เออได้
เก็บจะได้มี insert
ได้ครับ
จริงก็อยากฝาก Scarlet Heart ไปด้วยแบบทุกคนตั้งใจมากแล้วก็
อืม
workshop fitting กันอยู่ช่วงนี้
แล้วของพี่ต้าค่ะ
ครับ
เออของพี่ต้าเออครับได้เราจะมีละครซีรีส์เหมือนกันเนี่ย
ตาต้า
เดี๋ยวมี
เออ
จะจะจะมี
ซีรีส์กับพี่เพิร์ธ
ใช่เดี๋ยวมีกับพี่เพิร์ธครับผมก็รักครูเข้าโลกครับผม
อ่า
Love You Teacher แต่ว่าอยากฝากเอ่อคุณทีไว้ด้วย
อ่
ใช่
อ่า music คุณ
ของเพื่อนเรา
า
ที
คุณปอนกับคุณภูวิน
ใช่ครับผม
มีคุณเอสด้วย
จริงฮะ ใกล้ละใกล้แล้ว
ไกลแล้ว
ใกล้แล้วใช่
คุณที
แล้วแจสเปอร์ล่ะคะ
ไหม
ครับผม
ยุบลงยัง
อาเจสเปอร์ยังไงมีคิวว่างกันหรือยังฮะ
เอ้ยแจสเปอร์ยังอยู่ครับแจสเปอร์ยังอยู่
ยังไง
ไม่แต่มีคิวว่างรวมวงหรือเปล่าเรามีคิวว่างรวมวงหรือเปล่า
ก็เห็นเงียบไงเออ
เฮ้ยแต่
อ๋อก็
อยากอยากจะบอกว่าน้องเล็กเขาก็อยู่กับผมเนี่ย
<laughs> ก็คุณไม่ยอมปล่อยคิวไงเอ
เอ
เอ
อ
อเออแต่แต่แต่ยืนยัน
อยอมรับแล้วเหรอว่าที่คิวเรายากเพราะเขา
เออ เราเออ
ไม่คือแต่ละคนมันก็ เรียกได้ว่า จับคิวมา match กันยากจริงครับผม
อ่า
อ่า
แต่ว่า
แต่งานชนกันจริงนะ
ใช่แต่งานชนกัน
แบบปวดหัวเลยเห็นเนี่ย
แล้วเราก็คุยกันว่าแบบเอ้ยตอนกลางคืนเรามานัดซ้อมรวมตัวกันไหมอะไรอย่างงี้ใช่ครับช่วงนี้ก็มีมาเจอกันตอนกลาง
อ่า
เสียดายไหมคะเพราะว่าเหมือนแบบว่ามีหลายงานที่แบบมาติดต่อพวกเราไปแต่
คืน
เออแล้วก็ยังเออ
แบบว่าเออด้วยคิวที่เราแบบ
ครับ
คิวไม่ได้อะไรเงี้ย
เออค่อนข้างจะยากอะไรเงี้ย
เออก็เสียดายมากครับผมแต่ว่าจริงๆก็เอ่อติดต่อมาได้อีกนะครับผมยังยังยังพร้อมฮะผม
อ่า
เออ
เออ
เดี๋ยวเคลียร์คิวให้ <laughs> เออ
เอ อ
ใช่ครับ Music Con ที่ญี่ปุ่นครับผม
ใช่ อุ้ยคิวพร้อมเรา
ก็ เดือนหน้าครับเดือนหน้า
ใครน้อยใจแล้วเนี่ยร้องไห้แล้ว
อ่า
พี่ไทยน้อยใจแล้ว
ไม่แน่ไม่แน่
ก็อยู่ที่เสียงเรียกร้องของทุกคน
เออ
อ่าไม่แน่จะมีคอนเสิร์ตแบบอลังการยิ่งใหญ่
อ่าจริงแต่ตอนนี้มีแค่สองเพลง
อ่า เนี่ยตอนทีหลังพาพาพี่เบิร์ดไปขึ้นเวทีบ้างเป็น
ไปแน่นอนฮะ
ครับ
guest รับเชิญเจสเปอร์
อ่าได้ได้เลย
เดี๋ยวผมจ้างตาต้ามาเล่นให้ผมดูที่บ้านก็ได้
ไหน ขอแรงแรงอีกนิด
เออ
เ
เออ
มีส่งแล้วมีส่ง
ออ
พี่ปอนน้อยใจแล้วนะที่บอกให้ต้ามา
ครับ
มา ให้ดูที่บ้านแล้วพวกพี่ปอนจูน้อยใจแล้วนะ
อ่ะปอน ปอนมาด้วยจุมมาด้วยมาให้หมดเลย
เออ
อันนี้สนุกสนุกจอยๆกัน
เออจุ่มด้วย
อ่า
ฮะ
อ่าโอเค
วันวันนี้เมื่อก่อนเขาก็มา bye bye อยู่นะเมื่อกี้
อะไรนะครับ
เขาปิดไฟไล่แล้ว
ปิดไฟไล่เขาปิดไฟไล่แล้วเอาโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะ
เนี่ย
น้ำตาล ร้อนไหมลูกซับออกไหม
ใจใจแดงที่ข้อมือคืออะไร
แต่ยังได้อยู่นะ
ได้ซับก่อนก็ได้ลูก
ได้อยู่ครับ
ตาซับซับเหลือง